มาต่อยหอยจูบกันเนาะพี่น้อง ตาสินพามาต่อยหอยจูบ หอยจูบบ้านเฮาเนาะพี่น้อง หอยจูบก็ใหญ่ใหญ่เบิ่ง ตาสะออนหน่วยเพิ่น ต่อยเอาไปอ่อมนะพี่น้อง ไปอ่อมไปแกง ต่อยแล้วก็เอาเกล็ดออกพร้อมเนาะ เอาเกล็ดออกเรียบร้อย เพราะว่ายายแดงจะบ่อ่อมเบิดเนาะ จะเอาเกล็ดมันออกซะก่อน เพราะว่ายายแดงก็เอาบักหอยนี่ไปลวกก่อนเนาะพี่น้อง ล้างหอยแล้วไปลวก ไปลวกเอาเกล็ดออก มาต่อยเอาเกล็ดออก แล้วเรียบร้อยเนาะ ก็จั่งสิมาล้างอีกเทื่อเนาะ จั่งมาอ่อม เพราะว่าเกล็ดเพิ่นย้านมันไปคาคอเนาะ เทื่อเฮาบ่เห็น บางเทื่อก็จะแนมบ่เห็นเนาะ ถ้าเอาเกล็ดออก เอาหยังออกเรียบร้อยจั่งซี้ เพิ่นก็จะกินสำบาย เฮาจะบ่คิดเนาะ แซ่บเด้พี่น้อง อ่อมใส่ผักอีเลิศ ใส่ต้นหอม ใส่ผักเนาะ แซ่บ ผู้ต่อยก็แม่นตาสินพุ้น ต่อยหอย ต่อยหอยไว้อ่อม เอาเกล็ดออกเรียบร้อยจั่งไปล้าง จั่งไปล้างอ่อมเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว
ไป ไปพุ้น ลงไปพุ้น เออ
แล้วก้นออกกว้างคักหลาย ถ้าเอาก้นออกกว้างแล้วก็จะจูบบ่ได้เนาะ ปั๊บ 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 ปั๊บ
พุ้น ไปนั่งพุ้น ไกลเลย พุ้น อยากไปแล้ว อยากไปกินนั่น พุ้น พุ้น
อ่ะ ลูก อ่ะ
ไกลๆ พุ้น
ต่อยมือเจ้าของซะ
น้อง